โอเคกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ผมอยู่เกม The Sims สี่ Growing Together episode ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ โอเค เรามาพร้อมเล่นกันดีกว่านะผม มา วันนี้เราจะไปรับนี่ครับผม พิธีสำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนมัธยมนะฮะไปะอีเวนต์ปกติ ไปงานอีเวนต์กัน พาใครไปบ้าง อืม แน่นอนก็ต้องเป็นคนในครอบครัวอยู่แล้ว อ่ะ เควินฟอเรส เอมี่ฟอเรส เอาหมาไปด้วย คุณแม่ไม่อยู่ น่าจะไปทำงานอยู่ปะพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม ดูซิว่าแขกมาหรือยัง แขกมาแล้วโอ้ได้ที่ชุดใครเนี่ยอันนี้ชุดผอเนี่ย <laughs> ชุดอะไรของผอวะเนี่ย เอวลอยซะด้วย เชิญเลยครับทุกคนเชิญเลย ดูซิว่ามีอะไรน่ากินบ้าง โอ้โห คุณพ่อจ้วงก่อนเลย จ้วงขนมครับผม ถาดผลไม้น่าอร่อย เป็ดแดงก็น่าอร่อย โอเค มาถึงงานแล้วก็ต้องนี่หน่อยครับผม ถ่ายเซลฟี่ฮะ มาโทษท่าถ่ายเซลฟี่กับเพื่อนๆ กับใครก็แล้วแต่ ไปถ่ายกับนี่ดีกว่า เอมี่ฟอเรส เออ ถ่ายกับน้อง ถ่ายกับพ่อ ถ่ายกับหมาอะไรว่าไป มา เอมี่ ว่างเปล่า ว่างค่ะพี่สาว มาเร็วๆ อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะลูกนะ เดี๋ยวพี่ไปกล่าวคำสุนทรพจน์ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะรอนะ มาแล้วค่ะ ชุดเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว สวัสดีค่ะ การเรียนเป็นสิ่งที่ดี ห้ามขาดเรียนเด็ดขาดนะ หัดมาทำกันบ้านด้วย ยังไงก็ฝากด้วยนะทุกคน ว่าไงเจ้าหมา โอ้ยให้กำลังใจฉันเหรอ ขอบใจมากนะ เจ้าคิ้ว ขอบคุณมากค่ะที่กล่าวจบป่ะ เชิญลงได้ พิธีสำเร็จการศึกษาของมัธยมต้นเสร็จแล้ว อ่ะ ผอ.กล่าวครับ คุณผอ.อ่าวได้เลยครับ แล้วชุดผอ.ดูดิ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย เอาละเด็กๆ คนแรกวันนี้ที่จะมารับใบก็คือคุณหมวกแดงมาเลยค่ะ คุณวัสันมารับใบปริญญาค่ะ อ่า ยินดีด้วยนะคะอารับใบค่ะอุ้ยตื่นเต้นจังแทบจะอดใจเราไม่ไหวเลยนะเนี่ย แล้วคุณพ่อคุณเพื่อนคุณน้องไปไหนกันหมดนะอ่ะคนต่อไปค่ะ ใครคะ เอาแย่งนั่งที่นั่งกันเฉยเลย <laughs> ค่อยๆค่ะ คุณพ่อนะมัวแต่นั่งกินข้าวอยู่ ส่วนคุณน้องไปไหนแล้ว หลับอยู่หลังบ้านกับหมา <laughs> มาดูแลคุณพี่กันต่อ เธอคิดว่าไงอ่ะ เรียนจบแล้วจะไปไหนต่อล่ะ ฉันคิดว่าจะเรียนต่อนะ เรียนต่อที่ไหนอ่ะบอกฉันได้นะ นั่นน่ะสินะ เอ้ย เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามารับไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะพูดเสียงดังกันไป โอเค ผอคะ ถึงตาหนูหรือยังคะ อ่ะถึงตาหนูแล้วค่ะ หนูอยากไปรับข้างบนได้ไหมคะ ผอ อยากมารับข้างบนอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ ผอไม่ขึ้นน่ะ งั้นก็รับมันตั้งแต่ตรงนี้แล้วกัน อ่า รับใบปริญญาไปนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อุ้ยเลิศชอบ หนูขอบคุณค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อย เออ สวยๆ อ่า เซตนี้สวย โอเค เก็บไว้ได้นะครับผม ภาพสวยๆ ขอบคุณมากอาจารย์ นี่ตีมือค่ะ อ่ะเสร็จแล้ว รับไปแค่นี้แหละ ต่อไปแล้วก็หาข้าวกินหน่อย กินเป็ดแดงดีกว่า เออ เป็ดย่าง เป็ดแดง เป็ด เอ็ม เค ก็ว่าไป น่าอร่อยอย่างมากเลยค่ะ อ่ะ เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวกินข้าว อุ้ย ไอเด็กนี่มันยืดได้ไงวะเนี่ย แค่จะเติมน้ำก็ยืดได้ ไอเด็กนี่มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วนะเนี่ย อ่ะ คุณน้องตื่นแล้วเหรอ หาอะไรกินก่อนไหมแก ก่อนที่เราจะกลับบ้านน่ะ นั่นน่ะสิคุณพี่ มีอะไรกินบ้างคะ โอ้ยมีกินเยอะมากเลยลูก ไปเติมได้ เติมน้ำพุต้องเสียตังค์อะไรไม่เอา น้ำพุหมดแล้ว งั้นก็กินนี่นะหนมหนม กุหลาบ เออ พิธีสำเร็จการศึกษาของโรงเรียนมัธยมต้น งานอีเวนต์กำลังจะจบในเร็วๆนี้ ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน จงก้าวต่อไปแล้วทำให้ทุกคนภาคภูมิใจ เอาใกล้จบแล้วเนี่ย ขอกินข้าวก่อนแล้วกัน ไม่รีบไม่รีบ คุณพ่ออยู่ป่ะ คุณพ่อหลับ งั้นต้องห่อกลับบ้าน ห่อกลับบ้าน ห่อกลับบ้าน <laughs> ห่อกลับบ้านให้หมดเลยครับ เฮ้ย ผอ.เขาเติมน้ำแก ต้องไปเก็บ ต้องไปเก็บ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวกินจานนี้ก่อน ก่อนกลับบ้านมันเลิกห้าทุ่มครึ่งใช่ไหมเออ แล้วก็มีเวลาอยู่ มา ห่อกลับบ้านก่อนเลย แล้วทำไมไม่ห่อไกลๆอะห่ออะไรไกลๆ ห่อแล้วก็เก็บไว้ ห่อแล้วก็เก็บ เร็ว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  เดี๋ยวจะไม่ทันละ อีกสักห่อหนึ่งอะ เออ นั่นแหละ มา ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายเซลฟี่กับเอมี่ฟอเรส ว่าเราเรียนจบแล้ว เอมี่แล้วเข้า ไม่นะ ชุดฉันหาย เอาไม่เป็นไร โถ จะถ่ายพร้อมชุดซะหน่อยอ่ะ เศร้าเลยไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้ ถ่ายแล้วนะ อ่ะ เปลี่ยนรูปนะคะ เลิศมาก โอ้ยไม่เห็นเฟรมชั้นนะ เห็นเฟรมน้อง ขยายออก ขยายออกก็ได้แค่เนี้ย <laughs> อ่ะ ท่าอื่น ท่าอื่น เลิศมากสาว ต้องเปลี่ยนมุมมอง โอเค แนวนอนดีกว่า อ่ะ รักน้องให้จูบน้อง เอ้ย น้องสิวขึ้น ว้าว เรียนจบแล้วนะพี่สาว ยินดีด้วยนะคะ นี่ก็โอ อ่ะ ไหนดูซิ รูปดีๆไหม อ่า ปกติ โอเคอยู่ ปกติ อันนี้แนวนอน ปกติ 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 ใช้ได้ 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 มา เก็บใส่ถุงกันต่อสิครับผม งานยังไม่รีบใช่ไหมล่ะ หยิบก่อนแล้วกัน ไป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  เก็บ เก็บไว้กินที่บ้านต่อได้ โถ ถ้ายกมาทั้งจานได้นี่ผมยกไปแล้วนะเนี่ย <laughs> เขาเรียกว่าเอาให้คุ้มนะฮะ ช่วงนี้แบบ เงินไม่เยอะมากอะนะ แต่ก็ต้องเก็บเอาไว้กินที่บ้านต่อได้ อืม มาให้เหลือค่ะ น้ำเซิร์ชซัดให้หมด ต้องจิบก่อน ต้องจิบก่อน ถ้าใครจะกลับบ้านกลับก่อนได้นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้ให้ มาเก็บของ เก็บของกินเข้าในตัวก่อนอะไม่นะ ที่ดินกำลังหายไป อย่างน้อยก็ได้ของกินมาอยู่นะ อะไอ้ขนม กับข้าวที่อยู่ตรงนี้หายไปด้วยเลยเหรอ โหอะไรวะลืมใส่เลยอะสรุปได้แค่ถุงเดียวบ้าจริงอะช่างมันกลับบ้านดีกว่า อะเจ้าหมากลับบ้านกันต่อไปก็ให้คุณพี่เตรียมตัวไปนี่ฮะเรียนมหาลัยกันต่อก่อนจะไปเรียนมหาลัยเราต้องหาตังค์เพิ่มก่อนนะผมเออหาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อนจริงๆหาทุนด้วยก็น่าจะดีครับผมช่วยค่าใช้จ่ายด้วยนะฮะเกรดวิชาต่อหน่วยเนี่ยไม่คิดตังค์ด้วยนะครับผมเป็นร้อยอะครับคุณเอ้ยโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมส่งอันนี้ไปก่อนแล้วกันส่งจดหมายสมัครเข้าเรียนมหาลัยทุนการศึกษาขอทุนก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูทุนก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผมการศึกษาเพื่อทุกคนส่งไปส่งไปจดหมายดาราในอนาคต ส่งไปให้หมดดาราก็ดีนะน่าสนใจเพื่อรักสัตว์โลกโอ้พอดีฉันเลี้ยงสัตว์ด้วยแจ่มเลยส่งทุกทุนค่ะยกเว้นกีฬาเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณน้องปะ ไปนอนก่อนก็ได้ ลืมเลยปลุกคุณคุณพี่ก่อนตอนนี้ก็หางานทำไปก่อนหาตังค์ก่อนอืมเอาเป็นอะไรดีนะ อาชญากรสื่อโซเชียลสายลับ วิศวกรผู้รอบรู้เทคโนโลยี ผู้ชี้นำสไตล์ผู้ชี้นำสไตล์ดีกว่า น่าจะเหมาะสำหรับฉัน ต้องมีทักษะการเขียนถึงระดับสามแล้วก็ทักษะไหวพริบถึงระดับสองงานภาพที่ทำงานถ่ายภาพเอมี่ฟอเรสควรจะเริ่มต้นแบบก้าวกระโดดและรับภาระงานนี้หรือไม่ตกลง
Yes. Ugh, Groble.
งานของการทำงานที่นี่คือต้องถ่ายภาพไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้นอนก่อนแล้วค่อยมาถ่ายค่อยมาทำงานนะครับคนนี้น่าจะอาบพอละคุณน้องยังอ้วนๆอยู่นะครับผมจะพยายามให้น้องผุ่น firm ให้ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาทำ challenge กันดีกว่าครับผมนี่ icon challenge quest ของเราร่วมทำ challenge T-pose หนึ่งครั้งแล้วก็หาเพื่อนใหม่เป็นวัยรุ่นสิบคนโพสต์บน Social Bunny ห้าครั้งโอเค กดที่โทรมือถือครับผม Social Bunny เปิดแอป ตอนนี้เพิ่งเปิดรายการใหม่โพสต์ โพสต์ถึงการบ้าน บอกด้วยความมั่นใจ แน่นอนว่าฉันเก่ง แต่เรายังไม่มีเพื่อนเลยหาเพื่อนก่อนสเตซี่คุณพ่อคุณแม่คุณย่า พี่สาวโอมาเพื่อนคุณซานต้าแล้วใครอีกก็ไปดูอ่ะเพิ่มเข้าไปอ่ะโพสเพิ่มโพสถึงการถึงบ้าน อ่ะโพสต่อครับผมตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องเขาวิ่งไปสักแป๊บนึงก่อนนะกันนะสักครู่หนึ่งลืมไปเลยว่าวันนี้วันจันทร์นี่ว่าโอ้ตายแล้วอ่ะ ไปเรียนสักหน่อยนะเอมี่จังไป let's go เรียนวันแรกของน้องครับผมมาแล้วค่ะวันแรกของหนูมันต้องสดชื่นมากแน่ๆเลยอ่ะหาเพื่อนก่อนเลยอย่างแรกเพื่อนที่เป็นวัยรุ่นด้วยกันนี่เลยสองคนข้างหลังนี่แหละ น่าจะพอเข้ากันได้อยู่นะแจ่มจนกว่าใครให้พวกแกอยู่ด้วยกันก่อนได้ป่ะแก มันอยู่ฉันก็จะ reset พวกแกนะ debug
Ah.
แก้ เป็นมิตรแค่นี้ก็ช่วยได้แล้ว <laughs> สวัสดีจ้า
Yaba.
เป็นอะไรหรือเปล่าช่วงนี้วิตกเหรอดีจ้าเพื่อนใหม่อยู่ดีจ้าเฮ้ยรถโรงเรียน
Soy.
โอเคท้าทายเพื่อนๆก่อน เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน แต่ quest ยังไม่ขึ้นเลยอะ งั้นต้องคุยไปสักพักก่อนละกันนะอุ้ย ใครแอบชอบใครอะเมื่อกี้ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านอะเอมี่แอบชอบซาเวเนสเหรอ เอ๊ะ ใครวะยายนี่เหรอ เอมี่ เธอชอบเธอคนนี้จริงดิ จะตีชิงกันแล้วพวกแกใจเย็นๆนะ โอเค หาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนค่อยว่ากันเว้ยคนนี้ดาราดังจะขอเป็นเพื่อนได้หรือเปล่านะ พยายามแนะนำตัวแล้วกัน จะพยายามอุ้ย T-pose เราต้องร่วม challenge T-pose ด้วยอย่าลืมเด็ดขาด มี quest มี quest รับงานทุกคน อะ เรียนจะมาแล้ว เวลาเรียนของเรา รอก่อนนะ คุยกับสาวๆก่อน หาเพื่อนก่อนหวัดดีแก ฉัน ฉันเอมี่นะ เพื่อนใหม่ อ่าหวัดดีเตง งานมาแล้วนะ เธอต้องไปเรียนก่อนนะ เข้าใจหรือเปล่าโอ้ฉันลืมเลยอะต้องไปเรียนก่อนละงั้นไว้เจอกันใหม่นะ ฉันไปเรียนก่อนละกันแกสิบโมงแล้ว เดี๋ยวเขาไม่ทัน อาจารย์ขอโทษค่ะที่มาสาย เออไม่เป็นไรค่ะ วันแรกอย่างเงี้ยแหละค่ะอ่ะตั้งใจเรียนนะคะ เข้าใจแล้วค่ะ ตั้งใจเรียนค่ะ เปิดหนังสือนะคะ อย่าคุยเล่นอย่างเดียวนะคะเด็กๆอ่ะมื้อกลางวันมาแล้วเหรอเนี่ยไวจังเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย อ่ะหาเพื่อนคุยก่อน ข้าวมันก็หิวแหละแต่อยากได้เพื่อน แต่เพื่อนไปกินข้าวก็หมดเลยอ่ะกินก็กินว่าแก แต่เข้าห้องน้ำก่อนละกัน ฉี่แบบผู้ชนะ แล้วก็ปกปิดสิวเล็กน้อยแล้วกันนะ ปิดสิวใช้กินเนอร์ล้างหน้า ตอนนี้สิวขึ้นไม่ดีแล้ว เป็นช่วงวัยรุ่นด้วย ล็อกเกอร์ก็เริ่มเลือกเลยอ่ะ จับจองล็อกเกอร์ก่อน อันนี้ล็อกเกอร์เก่าของพี่สาวเรานี่หว่า ฉันขอล็อกเกอร์นี้นะแก แล้วไม่ยังคุยอะไรออตรงนี้วะเนี่ย ที่ตั้งว่าง เฮ้ย นั่นล็อกเกอร์ฉันอย่ามาเปลี่ยนมั่วซั่ว หยิบแอปเปิลมากินหน่อย แล้วก็เซิร์ฟฟุตบอลห้าสิบ แล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำหอม อ่า ตกแต่งล็อกเกอร์ของเราเป็นแนวอนิเมะละกัน กินแอปเปิลแอปเปิลสั่งอาหาร เดี๋ยวเขามาสั่งกินแล้วกัน ซื้อขนมบนตู้ดีกว่าครับผม มีอะไรน่ากินบ้างนะ เค้กครีมกินเล่น เอาเค้กครีมกินเล่นแล้วกัน อีซื้อมาหนึ่งชิ้น แล้วก็หยิบกินได้เลยครับ อยู่ไหนอะอ๋อกำลังหยอดตู้ <laughs> เพิ่งจะหยอดตู้งั้นเหรอเนี่ย อะ ของค้างอยู่ในตู้ขายสินค้า เอาเขย่า ออกมานะ กูจะกิน บังอาจมากินตังค์ฉันงั้นเหรอ แย่ที่สุดเลย โอ้ยเจ็บไหล่ไปหมดเลยอะได้ไหมเนี่ย ได้ของจากตู้แล้ว อย่างนี้ก็มีด้วยนะ โอ้นึกว่าจะไม่ได้กินแล้ว ตู้ค้างเฉยเลย อุ๊ย เวลาเรียนก็จะมา ขอกินก่อนนะคะ ลืมกินเลยอะกินก่อน อุ๊ย นี่ข้าวใครอะข้าวใครไม่รู้ เก็บใส่ถุงก่อนแล้วกัน ของใครไม่รู้ เก็บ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 ใส่ถุง เวลาเรียนเริ่มแล้วนะคะ เด็กๆ สักครู่นึงค่ะ เก็บข้าวก่อนพอดี มันเป็นข้าวหนูอะค่ะ เก็บเก็บเออ เก็บ ของของฟรีของฟรี ไปไปเรียนกันต่อได้
Single one G.
ไม่รู้ใครทิ้งเอาไว้งั้นขอเหมาไว้กินที่บ้านต่อแล้วกันนะ ไม่รู้จักคุณค่าของอาหารซะแล้วพวกนี้นี่อ่าเรียนจบแล้ว เอาละพาคุณเธอไปนอนก่อนแล้วกันนะฮะผม วันนี้มีลูกเสือหรือเปล่าเนี่ยงานวันนี้ วันนี้ไม่มีมีแค่สลับเสาร์กับอาทิตย์ โอเคได้อยู่สบายๆไม่ซีเรียส โอเค วันนี้พักไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาด้วยกันต่อแล้วกัน part หน้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนละ สวัสดีครับ bye